ไปตามไป
สวัสดีจ้าอยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ นี่วันนี้ก็อยู่ร่วมตัวกับพี่ๆเขา แต่ว่ามิ่งกินข้าวมาแล้ว พี่วุ้นเส้นเจ๊จ๋า พี่มุก พี่หยก พี่ฝน พี่แคท
ด้วย
รักสมตำ
เจ๊แก้วเจ๊แก้วผู้ใดไปแก้วผู้ใด
ล่าสุด
ขายดีอยู่แล้วทีนี้ไม่ค่อยได้โพสต์บ้าง แต่ว่ามันก็จะมีลูกค้าประจำมาเอากับเรา
ก็เลยขายแต่ลูกค้าประจำเหมือนกัน
ไม่ค่อยเหมาะใส่ลองใส่ที่อื่นเลยมันไม่โอเค ใช่ไหม
กลับมาใส่กี่คือเก่า
จริงตัวอื่นมันขาวแต่ว่ามันโดนแดดแล้วมันแดง แต่ว่าสูงควีนอ่ะมันโดนแดดแล้วผิวมันออร่าไง
มันเหลือง
แมนมันแบบมันออร่าดีไงมันบอกแต่ว่าควีนตัวอื่นอ่ะ ขาวแบบขนหลาย เวลาหนังเห็นบ่ขนมันโดกเขาก็เลยเขาว่าตัวนี้น่ะโอเคสุดมันบ่ขัดผิวแห้งไง
แห้งแห้งสครับอยู่แห้งขาวไป
นี่จ้าก็กินข้าวนะคะ เขากลับกันเบิดแล้วค่ะทุกคน
เขาจะดีเนาะ สามตัวเลย สุ่มคนดังสามตัวร้อย
สมองมาไปแห้งตอนนี้
สามตัวลอยให้ปี้กินแล้ว
เขานำ
ที่ไปเมื่อกี้คือ คนหลายแห้ง
รถดิ
เอาเบิ้งนั่นเบิ้งนั่น
อะไร
มันไกลอยู่
บอก
เอาแบบพอดีพอดี
ที่ไหน
เอา
ถ่ายรูปจ้า
แหมการเดินถูกไหม
ชีดโพด
เดี๋ยวเจ๊จ๋าเจ๊จ๋า
กดคอนะ กดคอนะ เอาท่านี้เร็วเร็ว
หนูต้องออกไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอาเบิ้งได้เอาเบิ้งได้
โอ๊ย ค่ะทุกคน ครั้งแรกที่มาเห็น พี่มุก พี่น้ำฝนอะไรอย่างนี้ ก็มาแป๊บเดียวนะคะ มา ถ่าย แป๊บเดียวเพราะว่ามาไม่ทันเนี่ยเขาสิ นี่เดี๋ยวเอาพี่มุก เนี่ย หล่อโดนใจเลยไหม อะไรตกวะ
น้องมิ่งเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
ได้พูดไหมหนูได้ถ่ายไหม
เนี่ยมันสำปะหลังอะถ้าขึ้นน่ะ
อะไรคะ
ขึ้นเกษตรใช่ไหมจะต้อง
อันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ
8 เดือนอะถึงจะได้เงินนะ
มาช้ามัวแต่หลงทางค่ะ พี่แซมเพิ่งส่ง location มา เพิ่งหาเจอค่ะ ไปคนละฝั่งเลยแล้วก็ต้องกลับไป คืน เห็นพี่มุกกับพี่น้ำฝนครั้งแรกเลย พี่เขาน่ารักมากอ่ะ มีแซวว่าเป็นนักมวยเหมือนกันด้วย <laughs> เป็นนักมวยเหมือนพี่มุกเลย ส่องตะบัดเลย
เพื่อไร เราแกเราไหวไหมก็ไฟ
นี่ ซูมซูมมาแล้ว
นี่พูดแล้วพูดเลย
เขาเที่ยวตรงนั้นลูกมีพักคนต้องเกิด
ว้าว
นี่หนูเที่ยวข้าง
ไม่เลย
อยากได้วันนี้มั่งจัง
ล่างทำไม
ไม่ได้อยู่เมื่อไหร่
แค่นั้น ไอ้แม่นี่ไปเที่ยว
พี่ก็นั่งกินข้าวอยู่
ไม่ใช่ที่
เจอว่าไอ้มิ่งกินมาแล้ว กินมาก
ไม่ใช่เที่ยว
ก็
เอ๊ะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไปเที่ยว
น้องมิ่งได้อยู่นะเมื่อกี้
ที่ไหนคะ แล้วก็กลับบ้านกันนะคะทุกคน
ดูปั๊มทีนี้ว่าจะมีปั๊ม
กี้เห็นครบทุกคนเลยแต่ดูใน YouTube เพิ่งเห็นนะคะ ดีใจมากๆ นี่ตอนแรกมันมีฝั่งตรงข้ามกันใช่ไหมแล้วมันนี้เราต้องแบบ ไปกับรถไกลมากเนี่ยเดินไปเส้นใหญ่ไปตรงโคตรไกลเลยค่ะ เจอ เสียหมูก็บอกว่า เห็นแต่ฟันกับเสื้อผ้า บูลลี่แล้วไง บูลลี่เหรอ แต่มาไม่ทันรถนะคะ เพราะว่า มิ่งหลงทาง ตอนเขาเทอ่ะไม่เห็นนะคะ มาก็ได้มาตอนที่เขากำลังทานข้าวอยู่ อันนี้เรามีแวะไหนไหมคะเนี่ย
เนี่ยโลตัสน้องกิน KFC นี่
น้องกินเคฟ
เร็วๆมาค่ะ เราจะไปกิน KFC เพื่อสร้างพลัง
สร้างพลังเพิ่มพลังเลยค่ะ
ให้รางวัลน้องมิ่งน้ำซิ่ง นี่หา อะไรนะเจออะเรียกอะไรนะ
หา
หาเขาจนเจอ รู้ว่าสถานการณ์
แต่ว่ากว่าจะเจอ หมดวนจนหมดน้ำมันเลย
หมดน้ำมันสองถัง
สองถัง
ใหญ่
สองถังใหญ่ๆเลย
เขาเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวา
จะเป็นเลี้ยวซ้าย
GPS บอกว่า เลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวากลับรถ
ที่จอดรถกว่าจะถึงยังไม่ถึงเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ แวะที่โลตัสนะคะ ก็ จะไปกิน KFC กินไก่
เขาอยู่ซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
ไปขวา บอกให้ไปขวา
พาไปขวา <laughs> เขาอยู่ซ้ายไปขวานะคะ
พิมพ์ไปแบบนี้ก็อะไรพูดไปแบบนี้
ก็
เจ้าแม่สิริ
จะไม่สิรินะคะจะไม่สิริ ตรงทางเป๊ะไปแบบว่าวนประมาณ 4-5 รอบก็หาไม่เจอนะคะ ส่วนพี่เขาได้ส่ง location มา <laughs>
คุณของพี่แซมนะเนี่ย
ใช่คุณกับพี่แซม แต่ว่าพี่แซมถ่ายคลิปไงตอนแรกโทรไปก็แกก็ถ่ายคลิปอยู่ก็เลยไม่รับหนูก็โอเคก็รู้เพราะว่าหนูก็เป็นเหมือนกัน
พี่แซมน่ารักมาก
ขอ ส่งมาให้ อยากให้มีจุดสนใจมีต้องแบบทำนม <laughs> จมูกหนูเท่านี้
มีอะไรถ่ายไหม
แล้วก็แบบตัวขาวๆชุบแป้งทอดเลยอะ
น้องมิ่งน้ำซิ่งเจอพี่แซมกลับพี่แซมหนึ่งครั้งกลับ
จับไม่ได้หนึ่งครั้ง
เราจะเจอ
เอาละเอาละเอาละ
ผ่านไปประมาณ เข้าไปในหมู่บ้านประมาณ50 กิโลนะเมื่อกี้วนไปวนมา50นะ
อ่ะทุกคนคืออันเนี้ยตอนไม่เข้าไปฝั่งขวาใช่ไหม
อ๋อ
ตอนที่ GPS บอกอะ
ไป
ทีนี้พอเข้าไปแล้วไม่เห็นเขาแบบกางเต็นท์กันอะไรอย่างเงี้ยว่า
ย้ายไม่เป็นตัวหนังสือ ภาพ
เฮ้ยต้องใช้แน่ๆเลยมีรถด้วยอะไรอย่างงี้เนี่ย เอาไปปุ๊บมันเหมือนเป็นงานแต่งหรืองานอะไรสักอย่างอะทุกคนทีก็แบบอ้าวผิดเหรอ แล้วก็ GPS ก็บอกอีกนะคะว่า ออกทางออกมาเนี่ยออกมาถนนใหญ่เนี่ย
ตามไลน์
ให้เลี้ยวขวาอีกขวาอีกก็เป็น
ในไลน์ก็ได้
ทางตันค่ะแล้วก็มีที่เขาทำทางด้วย กว่าจะมาเจอได้นะคะ ท้อเลย
ตามในไลน์
นี่มีทีมงานอยู่ข้างด้วยค่ะทีมงานอะไรนอ
โดยเฉพาะสุสานเนี่ยไปโผล่ไปเข้า
เดน โอ้มัน มันสิ จะถึงโลตัสแล้วค่ะ เราจะมาเมาส์มอยสปอนเปียกันก่อนเนาะทุกคน แต่เครียดมากเลยนะเกี่ยวกับ GPS เนี่ย เธอคือพาฉันหลงทางได้แล้ว ปลอบใจพามากิน KFC ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะคุณแม่ทั้งสองคุณแม่เจ๋วกับแม่พิน
ต้องไป เข้าห้องน้ำปั๊ม
อุ้ย ต้องเอานิ้วนี้ลงก่อนแม่เจ๋วกับแม่พิน
ห้องน้ำ
ที่รักรักที่สุดเลย
มีน้ำไม่ว่าเคยเข้าเลย มี
โอเคค่ะทุกคนก็
ก็ต้องเอาน้ำไปขวดหนึ่ง
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่าย
ไปล้างข้างใน
แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็
เริ่มได้กัน
แป๊บหนึ่ง ค่ะนี่อยากเรียนโรงเรียนนี้มากเลย
ไปสั่งก่อนว่าไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ
ยัง
สีหัวอ้อมเขี้ยว
ไม่สั่งเนาะ เออสั่งแค่สั่งไม่เป็นหรอกไปนั่งรอ
ถึงแล้วโลตัส สแวะโลตัส
นั่งโต๊ะเขียวด้วย
ตอนเช้าก็แวะตอนนี้ก็แวะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ไหลเลยเกม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย